มะเขือเทศสีเขียวช่างถาม วันหนึ่งเกิดความสงสัย มะเขือเทศนั้นดีอย่างไร ทำไมเด็กๆชอบกิน
มะเขือเทศสีแดงรีบบอก ในตัวเรามีวิตามิน เราช่วยทำให้ผิวสวย เด็กๆจึงได้ชอบกิน ประเด็นเมื่อกี้จ๋าเต้นใหญ่เลย
<laughs> มะเขือเทศสี
เขียว
รีบ
มะเขือเทศสีเขียวเข้าใจ
เข้าใจ รอวันเปลี่ยนเป็นสีแดง จะได้ทำให้ผิวสวย
จะได้ให้วิตามิน
จะได้ให้วิตามิน กับเด็กในโลก
บนโลก
บนโลกทุกคน
แม่ร้องผิดทุกทีเลย